แล้วมาขึ้นยิงอย่างนี้นะครับโชคไม่เคยเห็นเขียวใหญ่นะครับแล้วไส้บนๆนะครับเปิดไปแล้วนะครับยืนได้มีแต่เปิดแล้วมีโอกาสร่วงได้สูงเห็นไหมอันนี้ยิงไปปุ๊บก็ร่วงเห็นไหมครับวัดตรงนี้ กับตรงนี้เหมือนกันเลยว่ากระชากมาปล่อยของอีกรอบหนึ่งคราวนี้ก็ทำลงแล้วเห็นไหมแต่เนี้ยเราก็ต้องมองให้ได้แสดงว่าเราต้องมองอะไรให้ได้ก่อนรู้ไหมครับว่าเราต้องเดาทรงกราฟแต่ละทรงให้ได้ก่อนว่าทิศทางเขาจะเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับถ้ามาอย่างเงี้ยอย่างที่บอกตั้งแต่ภาพแรกมีโอกาสลงแต่สัญญาณขึ้นมันก็จะต้องมองแสดงว่านี่แค่มองในเรื่องคำว่า pattern กราฟอย่างเดียว แต่ถ้าพี่เห็น bid offer ที่เล่นกันในตอนตลาดเปิดพี่จะเห็นสัญญาณชัดเลยว่าเฮ้ยทำขึ้นว่ะ เห็นแปลกๆแล้ว ขวาง bid มาตลอดขวาง bid นึกออกไหมครับไม่ให้ราคาลงก็แปลว่าเปิด offer เพื่อยกราคา offer ขึ้นเมื่อ offer ยกขึ้นก็แปลว่าแพงขึ้นขวาง offer ไม่ให้ขึ้น เปิด bid ก็แปลว่ากด bid ลงมาเรื่อยๆก็แปลว่าราคาร่วงเข้าใจยัง ฟังไว้ก่อนนะ bid ขวางเอามันจะมีคำว่าขวางอันนี้ยังไม่ได้สอนนะขวาง bid ก็คือ bid ฝั่ง bid นะครับแรงซื้อเยอะๆ เพื่อต้องการอะไรไม่ให้ราคาร่วง แล้วถ้าเปิด offer ด้วยเจตนายกราคา offer ให้แพงขึ้นแปลว่ายกราคาหุ้นขึ้น แต่ถ้าขวาง offer ไม่ให้ราคาขึ้นแล้ว bid บางๆนึกออกไหมครับ bid ช่องบนหายเท่ากับราคาถูกเพิ่มขึ้นมายิ่งช่องหายไปเรื่อยๆนะครับราคาที่ถูกก็จะถูกยกลงมายิ่งขึ้นแสดงว่า เจตนาให้หุ้นขึ้นต้องขวาง bid ไม่ให้ราคาลงเจตนาให้หุ้นลงต้องขวาง offer ไม่ให้หุ้นขึ้น เข้าใจยัง อันนี้ต่างหากต้องจำและคล่องกับมันด้วยนะเห็นไหมครับอันนี้ต่างหาก คือวัตถุประสงค์และความตั้งใจจริงที่ต้องการสอนเนื้อหาในวันนี้ทั้งหมดก็คือหัวข้อนี้ข้อผิดพลาดที่ทำให้ซื้อหุ้นแล้วขายขาดทุนหรือยอมติดดอยทำใจไม่ได้ที่จะขายพูดง่ายๆสาเหตุในการเล่นหุ้นแล้วติดดอยสาเหตุในการเล่นหุ้นแล้วขาดทุนทั้งหมด โชคนั่งคิดเมื่อคืนนะครับปกติโชคก็คิดว่าสาเหตุในการติดดอยก็มีแค่ 4-5 ข้อที่หายโชคคิดได้32ข้อเลยขึ้นตอนตี 3เกือบตี 4ให้พี่เห็นไงไฟล์นี้ไงเพราะอะไรไหมโชคก็นั่งคิดเลยว่าอะไรบ้างที่เมาคิดแล้วเล่นหุ้นติดดอยหรือขายขาดทุนที่เมาหลงตัวเองว่าเมาเป็นอย่างนั้นนะปกติเราจะมองว่าซื้อโซนบนไม่มีองค์ความรู้เนอะไหมครับไล่ราคาอะไรก็แต่ไม่ stop loss ไม่ cut loss จริงๆเรามองว่าสาเหตุที่ติดดอยมีไม่กี่ข้อแต่วันนี้โชคต้องการขยี้สาเหตุที่ติดดอยหรือเล่นหุ้นแล้วขาดทุนโชคสามารถถอดออกมาได้32ข้อเลยนะโคตรเยอะเลยนะจำไว้นะครับอันเนี้ยมันเป็นว่าอะไรรู้ไหม ใครก็แล้วแต่มีในข้อพวกนี้ต้องรีบอุดรูรั่วนะ การตีแผ่ในวันนี้เป็นการตีแผ่ให้เห็นถึงว่าเรือลำเล็กของพี่ที่จะออกสู่นาวานั้นน่ะมันมีรูรั่วมากแค่ไหน การจะล่องเรือไปให้ได้แล่นเร็วไม่เร็วไม่สำคัญ ออกไปแล้วจมไหมสำคัญกว่า ดังนั้นกำลังจะบอกว่าการอุดรูรั่วที่มากนึกออกใช่ไหมครับจะทำให้เราอะไรรู้ไหมเข้มแข็งแข็งแกร่งและสำเร็จได้ง่ายดังนั้น พี่ครับจำกฎข้อนี้ของโชคไว้เลยนะ โชคไม่รู้ว่าพี่จะคิดเหมือนโชคไหม จำไว้เลยนะครับทุกความสำเร็จล้วนต้องการปัจจัยที่ดีที่เอื้อเพื่อความสำเร็จเสมอทุกความสำเร็จนะครับ ล้วนต้องการปัจจัยที่เอื้อที่ดีที่จะสร้างความสำเร็จเสมอ ข้อนี้จริงไหมครับไม่มีใครตอบจริงกับและทุกความล้มเหลวก็จะมีปัจจัยที่ไม่เอื้อหรือปัจจัยที่ล้มเหลวรองรับเสมอเช่นกันพูดง่ายๆ ทุกความล้มเหลวล้วนยืนอยู่บนปัจจัยที่ล้มเหลว ปัจจัยที่ล้มเหลวอะไรคือปัจจัยที่มันไม่เอื้อที่จะสร้างให้ความสำเร็จได้ขาดองค์ความรู้โง่ขี้เกียจดักดานนึกออกไหมครับ ลอกเก่งแต่ลอกผิดๆเข้าใจยังไออันนี้ต่างหากแสดงว่าความสำเร็จก็ต้องการปัจจัยดีๆเข้ามารองรับเพื่อความสำเร็จความล้มเหลวก็มีปัจจัยเลวๆเข้ามาลายล้อมมันก็จึงล้มเหลวดังนั้นถ้าต้องการแก้ปัจจัยถ้าต้องการแก้ความล้มเหลว ให้กลายเป็นความสำเร็จพี่ต้องประเมินอะไรก่อน ความล้มเหลวเนี้ย ที่ฉันล้มเหลวที่ฉันยังไม่สำเร็จสักที ฉันยืนบนปัจจัยความล้มเหลวอะไรบ้างโง่ขี้เกียจดักดานหรืออะไรหรือเปล่าถ้ารู้ว่ายืนบนโง่ขี้เกียจดักดานถอนปัจจัยความล้มเหลวออกให้มากที่สุด ถอนเสร็จแล้วก็ยังไม่ใช่ความสำเร็จนะ แล้วเข้ามาเติมปัจจัยที่จะทำให้สำเร็จได้มีอะไรบ้างคนที่สำเร็จต้องยืนอยู่บนปัจจัยที่สำเร็จนะ คนที่ล้มเหลวก็จะหลงยืน หลอกตัวเองว่าปัจจัยฉันก็ไม่ได้เลวร้ายแต่ปัจจัยที่มึงยืนนั่นน่ะโง่อัตราสูงทิฐิแรง อวดเก่งหลงรู้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจยังดังนั้นพวกนี้เป็นปัจจัยของความล้มเหลวเข้าใจไหมการขาดองค์ความรู้ที่ถูกต้องเท่ากับหัวใจของความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่เลยนะ เข้าใจยังวิธีคิดผิดผลก็ต้องผิดจริงไหมแสดงว่าปัจจัยในความสำเร็จต้องอยู่บนพื้นฐานวิธีคิดและแนวทางที่ถูกที่เอื้อที่เป็นความสำเร็จแสดงว่าพี่จะต้องมองให้ได้ว่าตอนที่ฉันติดดอยฉันยืนบนปัจจัยของความล้มเหลวข้อใดบ้าง32ข้อที่โชคถอดมาทั้งหมดในวันนี้เป็นปัจจัยในความล้มเหลวพี่ต้องแก้ไขหรือถอนออกจากจุดยืนของพี่แต่5ข้อที่เกริ่นไปเมื่อกี้มันคือปัจจัยในความสำเร็จพี่ก็ต้องเสียบเอามาอะไรพัฒนาตัวเองเข้าใจตรงกันนะครับผมดังนั้นจำไว้เลยนะครับอยากรวยจากหุ้นต้องคิดอย่างเจ้าหรือเซียน เพราะเจ้าและเซียนนะครับเขาแก้ปัจจัยในความล้มเหลวหมดแล้ว เขาเลยยืนบนปัจจัยในความสำเร็จเข้าใจข้อนี้ไหม แต่เม่าอยู่ในสังคมเม่าก็จะมีกรอบความคิดและหลงรู้ในอัตราเดียวกัน ก็คือรู้อย่างโง่ๆก็จะเชื่อว่าที่ฉันรู้ว่าฉันเก่งแล้วก็ได้แค่อวดเก่งอยู่ในกาลาแลนด์แค่นั้นเองดังนั้นนะครับลองเปิดมุมมองแล้วลองวิเคราะห์สวัสดตัวเอง research ตัวเองสักนิดหนึ่งว่าฉันแท้จริงที่ยืนอยู่ทุกวันนี้ฉันยืนอยู่บนปัจจัยของความล้มเหลว32ข้อที่โชคกำลังจะสอนนี้ไหม ถ้าฉันยืนอยู่ฉันรู้ตัวไหมว่าฉันผิดพลาดถ้ารู้ตัวว่าผิดพลาดฉันแก้ไขไหมคนที่รู้ผิดแล้วรู้แก้ไขคนคนนั้นเจริญและรวยทุกคนนะแต่คนที่รู้ว่าผิดแต่ที่ผิดหนักๆคือไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไรอันนี้ดักดานมากสอนยากจริงๆดังนั้นนะครับ แสดงตีแผ่ทุกอย่างเพื่อให้รู้ว่าผิดเพื่อแก้ไขไม่ใช่รู้ว่าผิดแล้วหาข้ออ้างยกก็พี่อย่างนู้นก็พี่อย่างนั้นไม่ได้ถ้าเข้ามาเป็นพี่น้องโชคต้องสำเร็จและไปด้วยกันโชคจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังโชคถึงบอกไงว่าอย่าตายหานะมึงถ้าโควิดมาบอกเลยว่ากูตายไม่ได้ไปหาคนอื่นก่อนเพราะกูรับปากอาจารย์โชคกูต้องรวยก่อน จำไว้เลยจำไว้ให้ดีด้วยข้อที่1เข้าซื้อในจังหวะหุ้นขาลง เห็นไหมครับ เข้าซื้อหุ้นในจังหวะขาลง หุ้นลง downtrend ต้องห้าม mark เอาไว้เลยฉันเกลียดแดงฉันเกลียดแดงฉันรักเขียวท่องไว้เขียวทำให้ฉันรวยแดงทำให้ฉันซวย จำไว้ให้ดีนี่คือกฎข้อแรกเข้าใจนะข้อ2เข้าซื้อหุ้น ในราคาโซนบนพี่ครับการซื้อหุ้นในราคาโซนบนนะครับ ยมบาลจะเอาหนังสือมาให้พี่เซ็นไว้ระดับหนึ่งว่าคุณพร้อมรับความเสี่ยงนี้ไหมที่จะลงนรกหรือติดดอยแสดงว่าคิดให้ดีว่าการซื้อโซนบนนะครับเท่ากับพี่อะไรไหมครับเซ็นสัญญาพร้อมตาย แปลว่าถ้าถูกทุบร่วงหรือราคาดิ่งเหวพี่บ่นใครไม่ได้นะเพราะรู้ทั้งรู้อยู่ว่าโซนบนคือติดดอยเขาทุบราคาร่วงได้เพราะการทุบราคาร่วงต้องโซนบนเท่านั้น แต่ก็ยังเสือกซื้อโซนบนว่าถ้ามันตกลงนรกพี่ก็ต้องรับกับนรกอันนั้นให้ได้เข้าใจยังแสดงว่าทุกครั้งที่ซื้อหุ้นโซนบนเท่ากับพี่ทำสัญญากับคิดให้ดีนะ แสดงว่าถ้าซื้อแล้วมันร่วงเหลืองต่างนะโทษใครไม่ได้ก็พี่เซ็นสัญญารับรองกับมันว่าฉันยินยอมรับเงื่อนไขกับมันว่าร่วงก็ร่วงสิฉันรับได้ เจริญนะพ่อคุณแม่คุณเข้าซื้อหุ้นในจังหวะไล่ราคาแต่ไม่รู้จังหวะออกหุ้นซื้อในไล่ราคาไล่ได้เพราะโชคเป็นคนเล่นหุ้นในแท่งประจำวันโชคซื้อตั้งแต่ไส้เทียนมันย่อและสัญญาณกลับตัวเพราะโชคเปิด time frame 3 นาที 5 นาทีเข้าใจยังบางครั้งก็1 นาทีเพราะดูสัญญาณอะไรกลับตัวแล้วกำลังยกขึ้นมาโชคก็เข้าซื้อแล้วสุดท้ายนะครับโชคก็ไล่ราคาตามขึ้นไปแสดงว่าแท่งบางแท่งนะครับแท่งเขียวอย่างเนี้ยพี่นึกออกไหมครับมันอาจจะ 3-5% แต่เวลารวมไส้บนไส้ล่างด้วยมันกลายเป็น 7-10% เลยก็ได้นะเข้าใจยังโชคไม่ได้กินเต็มแท่งเขียวนะโชคแทบจะกินเต็มไส้ ของไส้เทียนบนล่างด้วย แต่ไม่เกือบเต็มนะ เพราะสัญญาณกลับตัวในเวลาเราเปิด time frame 5 นาที 3 นาทีหรือ 1 นาทีในบางช่วงเข้าใจไหมแล้วประกอบดูกับ bid offer ถ้าเล่นอย่าง day trade นะ เราจะเห็นสัญญาณเลยว่าเฮ้ยมันลงมาจุดแล้ว แล้วอะไรรู้ไหมครับ bid เริ่มมาหนา แล้วสัญญาณกลับตัวของกราฟ time frame 3 ที 5 ทีเข้ามา match กันด้วยนะ เป็นตัวยืนยันด้วย แล้วมี volume เข้ามาอย่างต่อเนื่อง รู้แล้วว่ากลับตัวแล้วขึ้นแน่ โชคก็ไล่ซื้อ ตอนที่มันกลับตัวในไส้เทียนแล้วก็ขึ้นมาปับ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 เห็นไหมแสดงว่านี่โชคก็บอกความลับเพราะโชคเป็นคนถนัด day trade เพราะเล่น day trade อะสำหรับโชคอะ ได้เงินง่าย ไม่ต้องมานั่งรอ วันนี้รู้เลยว่า 5% 3% 7% 10%ยิ่งเจอแท่งใหญ่ๆนะครับที่ลากไป 15% อะไรต่างๆนะครับ มันจะติด top gainer ดังนั้น top gainer นะครับจะเป็นตัวอะไรบอกได้เห็นไหมแล้วบางครั้งก็มีทีมงานหรือพี่ๆบางคนนะครับที่เป็นอยู่ในเครือโชค ก็จะส่งสัญญาณบอกว่าจารย์ตัวนี้เขากำลังนั่งกันอยู่นะจารย์ลองดูซิเป็นไงบ้าง เราก็เปิดเนอะออกไหมครับ เปิดแท็บเลยปับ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  สุดท้ายก็นั่งไล่ราคาครับเนี่ยมันคือเล่นอย่างนี้เลยไอ้ต้องบอกไว้ก่อน แต่ทุกวันนี้เล่นอย่างนี้ไม่ค่อยได้แล้ว เพราะพี่รู้ไหมสารภาพเลย ทุกวันนี้โชคต้องตอบคำถามในไลน์ที่พวกพี่ถามมาหาโชคหรือตรวจการบ้าน วันละ 300 กว่าข้อความเกือบ 400 ข้อความ วันนี้ก็ค้างมา200 ข้อความแล้วนะ ยังไม่มีเวลาตอบเลย ก็กะว่าคืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้หรือต่าง เพราะโชคต้องตอบแน่ เพราะต้องขอโทษด้วย มันเยอะจริงๆ แต่โชคตั้งใจตอบทุกคนจริงๆนะ แล้วตอบด้วยตัวโชคคนเดียวด้วยนะ